ทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผม เปรม ตอนนี้เราอยู่ในเกม magica dot io เย่ ผมก็เล่นไปนิดนึง ไม่นิดอ่ะเวลเก้าแล้วเนี่ยเกือบเวลสิบ อ่าผมตอนนี้เนี่ยผม ใช้ skill หรือ skin ตัวหนึ่งที่มันเป็น หมอผีนะเออ มาเริ่มเลย นี่นี่นี่เล่นเล่นไปเยอะแล้วด้วย อยากจะเล่นด่านนี้แต่มันเล่นไม่ได้พวกสมบูรณ์เนี่ย นี่นี่ยังแม่งตั้งหลายด่านมา เสียเวลานะเพื่อไม่กินการเสียเวลา เกมนี้ก็ สนุกนะ สนุกอยู่ เล่นยากอยู่ ผมใช้หมอผี skill หมอผีมันมี skill ด้วยนะบางตัว skill ของหมอผีคือ กิกกี้ เซกิกกี้มาแล้ว เนี่ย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  มันเหล็กนะมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ดาวน์โหลด map เออนี่คือ skill ผมเย่ เริ่มเริ่มขึ้นยากกิกกี้จู่โจมลูก กิกกี้ ดีมาก ดีดีดีเฮียอะไรหรอกทางมาก ผมต้องเอาอะไรดี ผมอยากได้ เอา ไฟ เรามันคนเอาดินดีกว่า กดปิดเมื่อกี้ ดินมันเกิดถ้าโดนเนี่ยมันจะช้ามากนะ เราเอาพลังของยาพิษยิงและติดพิษโคตรชอบเลยของโคตรดี กิกกี้ไปลาด ดีมากลูกไม่ไม่คนละตัว ไอ้กิกกี้ ไอ้กี้ ออกมา ยิงนี่ไงเยี่ยมไอ้เม็ดตัวนี่ผมเกลียดเกมนี้ตรงนี้เลยพอจะเก็บเม็ดตัวไม่เก็บไม่ได้ไอ้สลัด อ่าเอาอะไรดี อืม เอาไฟ จะกลายเป็น แมกมา ไม่ใช่ จะกลายเป็น ภูเขาไฟไม่ใช่จะกลายเป็นดาวตกเย่ดาวตก มาสู้ศึก <coughs> ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่ก็ด่านสองนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยด่านสองก็หลีกเหมือนเดิมนะ เออมันเหล็กมากมันเหล็ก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  โอ้ได้เวลาเซกิกี้ ไปเลยกี้ จนระเบิดระเบิดมันดีมาก ไอ้ถั่วนี่คือของที่ผมต้องการนะ มีถั่วแล้วมีพลัง เหล็กเรียบร้อยครับกลางออกมา ออกมาออกมา ออกมายิงระเบิดบึ้ม ยิงยิงต่อยระเบิดยิงเออระยะไปที่นี่เลยชอบ เอาอะไรเอาป้อมความเสียหายครับเย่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 วงวงวงกิมเบียนี่มีวงด้วยลืมบอก เข้าไป กี้กี้ออกมากระตืบขอเลือดขอเลือดขอเลือดเยี่ยม ยิงมาทิ้งบึ้มไม่โดน ไม่เป็นไร เราคือสาย summon นะครับอ่าเลือดตั้งเยอะ damage ก็ไม่ต้องแรงมากเพราะไอแรงกับกี้กี้ กี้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 ลูกกี้กี้จู่โจมลูกจู่โจม เห็นไหมการฆ่าสองเท่าเลยนู่น อ่าไอตัวเนี่ยเราต้องสะสมแร่มากนะเพื่อที่จะเอาไปสุ่มตัวละคร ใช่สุ่มตัวละคร ยี่สุ่มตัวละคร มาต่อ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 มีเครื่องยิงด้วยอยากจะเล่นนะอยากเล่นนะขึ้นได้ไหม ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่บังอยู่แล้ว เย่เย่เย่กับดักกับดัก เอา สาย summon บอกเลยว่าต้องเอาเลือดครับ ยิงอ้าวอู้อู้แรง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 เรียบร้อยครับแตก เราเนี่ยแตก เยี่ยมมาก นี่ ไง เราได้กล่องสุ่มนะเปิดเลยไหม เราจะเปิดกล่องสุ่มเลยไหม อืมคิดก่อน ปิด เว้นแห่งตายเหี่ยวเอามาทำเหี้ยอะไรต้องการเสื้อ ต้องการเสื้อ ไหนดูซิ skill สร้างความเสียหาย กว้างไว้กว้างไกล ของเรามี reload ด้วยนะ reload กับ เพิ่มความเสียหาย ว้าว ปรับรุ่น ปรับรุ่น อ่ะเงินไม่พอ เงินไม่พอ เงินไม่พออ่า เล่นต่อ เล่นต่อดีไหม กี่นาทีแล้ว ห้านาทีโอเค สักด่านมา อ่า เอาไป ตอนนี้ผมใช้น้องเล่นนะ เล่น เล่นนี่คือคำสั่ง
ครับ
เกตฝากด้วยเกตด้วยจำไว้ตามไป
What อะ อะไรมึงเนี่ย โอ้ ใช่ไหมเนี่ย ไหนวะ อะไรวะ นี่ จำไว้ อ่า อะไรวะ นี่เวทอะไรวะ เวทอะไร ไม่รู้ เอาน้ำจบ ระหว่างนี้ก็ถ่าย ตายแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้ยเชีย โอ้นั่น ขับลอย เป็นฝูงโคตรอะทุกคน เฮ้ยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของเรา อืม อ่าน้ำ น้ำดิ ฮะ ไม่ต้องพูดถูกเพราะเรา สน โอเคเสกก่อนเลย เออแหลกแหลกแหลกโว้ยแหลก แหลกโว้ย จะเดินไปหาตีนั่นเอง โอเคมันเป็นรูปแบบนี้ โอเค อะไรดีทุกคน อะ เสกตัวเลย ที่โหลดตัวรายการเออ ตายไป บอกเยอะ
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะ เมื่อกี้น้องผมเล่น คงจะกาก
ใช่ผมเสือ
คงได้เวลาอันสมควรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย สำหรับวันนี้เท่านี้แหละครับ เอ้ย